สำหรับพี่น้องสมาชิกนะครับ ที่
สวัสดีครับ วันนี้ผมโภชน์พิกุลทองนะครับ
อยู่ในชมรม
วันนี้นะครับผมมีข้าวกล่องนะครับและน้ำนะครับนะ
พระเครื่องพระบูชา พระพิกุลทองนะครับที่ท่าน
มาแจกที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับ
มานั่งขายพระนะครับมานั่งขายพระขอความกรุณานั่งที่เดิมนะครับ
เพราะว่านะครับ มีรายได้นะครับจากช่อง YouTube ที่ผมลงนะครับและถ่ายทอดสดบ้างคลิป
เดี๋ยว วันนี้ เรามีมื้อกลางวันนะครับ
เป็นคลิปสั้นบ้างคลิปยาวบ้างนะครับ ให้ทุกท่านนะครับได้รับชมและมีรายได้จากช่อง YouTube แล้วนะครับ
เป็นข้าวกล่องนะครับ แล้วก็น้ำดื่ม
วันนี้นะครับผม
สำหรับ ทุกท่านที่มา
นำข้าวกล่องนะครับนะจากรายได้ที่ลงนะครับมาเลี้ยงนะครับสนามพระ
ร่วมค้าร่วมขาย นะครับกับทางชมรม
วัดพิกุลทองนะครับนี่
พระเครื่อง
สนามพระแบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับนะเขาได้มีส่วนร่วมนะครับในเรื่อง
วัดพิกุลทองเรานะครับโดยการนำของ
การถ่ายทำในช่อง YouTube ของผมนะครับโภชน์พิกุลทองนะครับเดี๋ยวเราไปแจกข้าวกันนะครับ
พี่โพธนะครับพี่โพธพิกุลทอง นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ในช่อง YouTube นะครับท่านที่เล่นโซเชียลอยู่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด follow ได้นะครับที่ ช่อง YouTube นะครับโภชน์พิกุลทอง นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็น
เดี๋ยวน้ำมาแจกเดี๋ยวน้ำมาแจก
P Channel นะครับวิถีไทย
ครับสองกล่องครับ
P Channel นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามนะครับวิถีไทยก็อยู่ประมาณ เกือบล้านนะครับเกือบล้านเยอะหน่อยๆนะครับแล้วก็ ช่องใหม่นะครับช่องใหม่ก็จะเป็นโภชน์พิกุลทองนะครับ นัดเช่าพระเครื่องหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรี นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ติดตามเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ขอฝากพวกเราด้วยนะครับนะ
น้ำมาแจกน้ำมาแจกเดี๋ยวน้ำ
ท่านที่เล่นโซเชียลอยู่นะครับ
จัดไปจัดไป
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับช่องพี่โพธด้วยนะครับ
แม่
เจ้าของช่องเสียงจะเนอๆอยู่นะครับ
ฮะ เดี๋ยวจะเลยเดี๋ยวน้ำมาแจกน้ำทีหลังน้ำทีหลัง นะครับ เดี๋ยวน้ำมาแจกนะน้ำทีหลังน้ำทีหลัง
ติดตามยังครับติดตามยังโภชน์พิกุลทอง นะมีช่องหนึ่งนะไม่ใช่พี Channel นะ อีกช่องหนึ่ง
ไปพี่
อันนั้นช่องนี้เปิดใหม่
เดี๋ยวน้ำมาแจกทีหลังเดี๋ยวน้ำมาทีหลัง
ไม่ใช่พี Channel ช่องนี้จะเป็นพระเครื่องอย่างเดียวนะครับ
ไปกินไหม พี่ได้กินได้ อ้าวพี่สวัสดีครับพี่
พิมพ์โภชน์พิกุลทองไว้อะไรก็จะขึ้นเมื่อ
โอ้ยพี่หล่อเหมือนเดิมนะ
กี้ผมก็พิมพ์อยู่
เดี๋ยวฝั่งนี้ใครยังไม่ได้เอาพี่หยิบเลย ช้างหยิบพี่ช้างด้วยเดี๋ยวน้ำมาทีหลัง เดี๋ยวน้ำมาที่หลังน้ำที่หลัง
ช่องอะไรนะพี่โคตร
สามกล่อง สามกล่องสามกล่อง
เห็นไหม
โน่นได้โน่นโน่นโน่นหลังโน่นนั้นด้วยเดี๋ยวน้ำมาที่หลัง
แล้วกล้องเห็นไหมล่ะ
ครับ
ช่องอะไรนะ
โภชน์พิกุลทอง
ช่องใหม่นะ
ช่องใหม่อันนี้ของใครเนี่ย
ของใคร
ตีรักตีรัก
ตีรัก ช่องโภชน์พิกุลทองนะครับก็
ตี
เดี๋ยวผมไปเอาที่หลัง
นู่นนะ อันนี้ของใครอันเนี้ย
โภชน์พิกุลทองติดตามด้วยครับกดติดตามด้วยนะครับ
สามกล่อง
ใครไม่ได้ไข่ไปเอานะ
ไปไม่ได้ไปเอานะ
ใครที่เปิดกล่องมา กระเป๋าหายไข่หายนะครับ
ครับเดี๋ยวน้ำที่หลังน้ำที่หลัง
ท่านกรุณาพลิกกล่องมานะครับเพราะท่านเปิดผิดข้างนะครับ
เอากล่องเดี๋ยวน้ำมาที่หลัง
ตกใจบอกไม่ค้าไม่ใช่อะไรให้เลยไม่ใช่นะครับท่านเปิดผิดข้างนะครับ เอาไข่ไว้ข้างล่างนะครับไม่ใช่นะ แต่ถ้าท่านใดเปิดมายังไม่มีไข่ดาวนะครับไปรับได้ที่
น้ำที่หลังพี่นะ
ร้านแสดง นะครับ บางทีแม่ค้าก็อาจจะหลงลืมนะครับ
ข้าวอะไร ข้าวกะเพรา เอาพี่
ตอนนี้เลยนะครับ
ร่วมกันร่วมกัน
ครับผมครับ
เรามีรายได้ก็แบ่งปันกันไป แบ่งปันกันไปอันหนูหยิบไปที่สามกล่อง ได้ไหม อ่ะพี่หยิบเลย ครับ
พ่อ ลุงหมูเนี่ย
อ้าว หมูหยิบเลย ด้วย 7 คนเหรอ ครับคนละกล่องเลยหยิบไปเลยเดี๋ยวน้ำมาที่หลังเดี๋ยวน้ำแจกที่หลังครับ
มากนะให้เราไม่รวย
ครับ
อยู่เหนือเขานะ
ครับเอาเลยเอาเลย เห็นปะ เหลือกล่องเดียวแล้วนะสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวรอก่อนผมเล่นข้างแก
หมดแล้วหมดแล้วหมดพอพอดี
กระดาร้อยพอ
ใครยังไม่ได้ครับออกได้นะแหวนพระนะครับ
ผมเล่นข้างแก
ใครยังไม่ได้ ฝั่งนี้ถ้าจะกินนะครับไปสั่งกันได้เลยนะสั่งได้เลยเดี๋ยวเลี้ยง
น้อยยังไม่ได้เยอะ
เดี๋ยวเลี้ยงฝั่งนี้นะใครยังไม่กินนะใครอยากจะกินไปสั่งได้เลยฟรี แล้วก็เรามีน้ำแจกด้วยนะครับวันนี้นะครับนี่เป็นน้ำดื่มนะครับเดี๋ยวผมเดินแจกนะครับนะแล้วคลิปนี้นะครับมาการไลฟ์สดในวันนี้นะครับก็จบเพียงที่แล้วกันนะครับนะขอบคุณทุกท่านขอบคุณ FC นะครับนะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับโภชน์พิกุลทองนะครับขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับขอบคุณมากนะครับ
หมดแล้ว
ตอนไหน อาจจะหลงลืมก็แจ้ง
กดปิด กดปิดกด
ด้วยนะครับเดี๋ยวเรา มีให้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวน่าจะครบอ่ะแต่ว่าเผื่อจะหลงลืมบ้าง